พี่ตูดแม่เนี่ยว่าจะต้อง
เออแม่จับพุงหนู อ่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ก็จะมานี่แปลงร่างเป็นซูโม่กัน
แล้วแล้วซูโม่มีนมด้วยนะ
อ่าซูโม่มีนมใช่ใช่ใหญ่ด้วยเลอะเลยนี่ดีนะคะ
มี มี
อ่า
นี่ไงนม
เป็นชุดพองลม
นี่ไงนมมีตูดด้วย
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ซูโม่มีซูโม่มีตูดด้วย
โอ้มีทุกคนนะลูกเอาไว้นั่งไงนี่นะคะเป็นซูโม่เป็นพองลมนะคะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ อ่า
อ่ามันเป็น ซีบอ
โอ้ ไหน
มันเป็นซีบอ
ใช่มันเป็นถุงซิปจ้า
หนูอยากได้ถุงซีแบบ
นี่แกะออกมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ น่ารักเชียว
ของใคร
เป็นชุดแบบนี้แต่ครูนกเล็กลองใส่ดีกว่าครูนกเล็กจะใส่ได้ไหมอะมันเหมือนเป็นชุด
โอ้ ย
ของเด็ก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 ให้ถูกใจใส่
ของเด็กเลยอะ งั้นต้องถูกใจใส่มั้งเนี่ย
หนูอยากได้
แล้วใส่ถ่านก่อนนะคะนี่มันมีแบตเตอรี่มาด้วยนะ
หนูอยากได้ซีแบบนี้มันน่ารักอยากเอาไปก่อนนะกลับบ้านแหละ อยากลงสระว่ายน้ำอ่ะเออตรงนี้
มา ถูกใจอันนี้มันไม่มีน็อตมา
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะมีน็อต โอเค
น่าจะ
อุ๊ย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน อ่ะถูกใจมา
เดี๋ยวก่อน
มา ดูซิปก่อน
เดี๋ยวเอามาให้พ่อก่อน
เอามาใส่ได้
ไม่ป่ะ
ถูกใจยืนสิยืน
ว้าวตับ
ยืนยืนถูกใจยืน โอเคอ่ะ
โหใส่ไฟด้วย
อืมจ้ะ อืม โอเค ถูกใจมีหมาบเลย <laughs> ถึงจะมีหมาบแล้วนะถูกใจ
เฮ้ยนม
<laughs>
ดูเหมือนผู้ชายเลย
น่ารักเชียว ดูสิ
นม ไม่รู้เนี่ย
เห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เปิดก่อน
มันจะเพื่อนหนูเปิดได้ไงมัน
อ่าเปิด ตรงนี้ซิปไม่ค่อยดี ค่อยๆลูก เดี๋ยวไหนๆแม่แม่ดูซิปตรงนั้นสิ โอเค <laughs> ซูโม่ อายไม่มีใครดูเราหรอก ว้าน่ารักจังเลยถูกใจ <laughs> วิ่งไล่แม่เลย มาวิ่งไล่จับแม่ใครจับ
ปวด
ถ้าถ้าจับแม่ได้ หนูจะชนะ
เย้
สู้กัน
ไอ้
แต่เนี่ยต้องไหนหน่อย
อ่ะต่อสู้กัน เออเออเออ เออ
ว้าย
เออ
ว้าย
ว้า
ว้า
ทำหน้าด้วยอ้า
ยย่า ย่าย่า
ซูโม่
ไล่จับเริ่มจับแม่ไล่จับแม่
อ่าวิ่งไล่จับแม่ มาแล้ว
จับนมด้วยจับนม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 ด้วยจับนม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 
จับ
จับนมนม
จับนมด้วยอ่ะมีนมด้วยอ่ะถูกใจเลยเนี่ย
จับนมจับนมจับนม ยังอีกนิดนึงจับนมจับนมจับนม แม่เดี๋ยวนี้จับนมจับนม
นั่งก่อน
นั่งก่อนเหรอซูโม่อยากนอนใช่ไหม
ต่อไปแม่ใจมาก
แม่ใส่ไม่ได้มันชุดเล็ก ใส่ไม่ได้แม่ชุดเล็ก จะใส่ได้ไหมเนี่ย
โหถูกใจน่ารักจังเลยอ่ะ
ใจน่ารักเหมือนเลยลูก
ถูกใจน่ารักจังเลย
อุ้ย จับพุงด้วย
จับพุงด้วยว่ะ
ใจมีพุงด้วย
ไหนนมอยู่ไหนนม
ไหนนมอยู่ไหน
นมไม่มีแล้ว
<laughs> ขอดูนมหน่อยได้ไหมขอดูนมหน่อยได้ไหม
ขอดูนมหน่อย
นมไม่มี
สู้กับแม่ไหม
สู้กับแม่ไหมขอดูนมหน่อยได้ไหม
ขอต่อสู้กับ
น้องอยู่สระว่ายน้ำหนูอันนี้ไม่คือตัว
นี่ไง
ว้ายมีสะดือด้วย มีสะดือด้วยจับนมจับนมจับนม
อุ้ยมีสะดือด้วยอ่ะ
จับนมถูกใจดีกว่า จับนมถูกใจดีกว่า
มันไม่มีค่ะค่ะอยู่สระว่ายน้ำ
จับนมถูกใจดีกว่าเนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
อุ้ยสะดือ
ไม่เห็นแล้ว
โอ้
ที่ตูดด้วย
โอ้ โอ้
มีนมด้วยนมหายไป
ไม่จับนม
โอ้มีตูดด้วยอ่ะ
อุ้ยจับตูด
มีตูดแม่เนี่ยโอ้จับ
จับตูด เออแม่จับพุงหนู
ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยจับแม่เหรอ จับไม่ได้หรอก โอ๊ยจับสะดือ
ไม่ใช่ได้แล้ว
เออ
จับเสื้อ
จับเสื้อแม่ได้เลย โอเค นี่แล้วกันเนาะ โอเคสนุกมากเลยค่ะชุดซูโม่น่ารักมากวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามน้องถูกใจและครูนกเล็กนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เออ
ว้า
เป็นลมแล้ว
เป็นลมแล้วเหนื่อยใช่ไหมซูโม่เหนื่อย
แม่แหละเป็นซูโม่
อ่ะวิ่ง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 
อ่ะ วิ่ง
หนูเป็นลิง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาลิงซูโม่ลิงจิ๊ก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 
ลิงลิงลิงทำไปลิงนะ
ดัง ดัง แม่เป็นลิงหนูเป็นซูโม่กัด
อ่ะเป็นเป็นซูโม่กัดอ่ะเป็นลิงแม่เป็นลิงแม่เป็นลิง
อะเจ๊ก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 อะเจ๊กเจ๊ก
จับได้แล้ว
ว้ายแม่แพ้เลยอ่ะทีนี้แม่แม่เป็นลิงจะจับซูโม่บ้าง วิ่งหนีแล้ว ทำไมอ่ะ
เพราะลมเขาเย็นจัง
ทำไมนกเป็นคนเหงื่อร้อนอย่างนี้เนี่ย น่ารักมากเลยลูกถูกใจ ได้ ได้